ง ทองแดง ทองแดงอ่ะทองอยู่ไหนทอง ทอง อ่า อืม ทองแดง อืม อ่ะทองแดงอืม อืม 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 รักแม่รักแม่ อืม รักแม่ ทองแดงรักแม่ลูก ทองแดงรักแม่ลูก ทองแดงรักแม่เลยจมูกไปม้วนอะไรมาเนี่ยดำเยี่ยมเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยฮะจมูกดำทุกวันเลยนะแม่ต้องแคะจมูกให้ทุกวันเลยนะฮะ ไปมุนอะไรมา น้องไปมุนอะไรมา อ่อนอ่อน น้องอ่อนน้องอ่อน เอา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 จะขึ้นมาทำไม เอาลูกปะ